สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม 2566 ครับ เป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกกลุ่ม B ครับ ระหว่างคู่ของไบรตันครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจกครับ เวลาตี 2ตรง มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับ ผลงานล่าสุดของไบรตันครับชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับ ยิงได้ 9 ประตูครับ เสียไป 14 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ส่วนอาแจกครับยังหาชัยไม่เจอครับ ชนะไป 0 เสมอ 3 แพ้ 3 ครับ ยิงได้ 9 ประตูเสียไป 13 ประตูจากการลงสนาม 6 นัดหลังสุดครับ ล่าสุดวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาครับไบรตันครับบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้2-1 ครับ ส่วนอาแจกครับบุกไปแพ้อูเทค4-3 ครับ มาดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับผลงานในบ้านของไบรตันครับชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับยิงได้ 11 ประตูเสียไป 10 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับอาแจกครับเกมเยือนของอาแจกชนะไป 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับยิงได้ 9 ประตูเสียไป 9 ประตูจากการลงสนาม 5 นัดหลังสุดครับล่าสุดวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาครับอาแจกบุกไปแพ้อูเทค4-3 ครับ มาดูตารางคะแนนของกลุ่ม B ของทั้ง 2 ทีมครับ เจ้าบ้านครับไบรตันครับแข่งไป 2 นัดครับชนะไป 0 เสมอ 1 ครับแพ้ 1 ครับมี 1 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับ ส่วนอาแจกครับทีมเยือนครับแข่งไป 2 ชนะ 0 ครับเสมอ 2 แพ้ 0 ครับมี 2 คะแนนครับอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับไบรตันครับมีอัตราการชนะ 60% อัตราการเสมอ 20% อัตราการแพ้ 20% ครับฝั่งทีมเยือนครับอาแจกครับมีอัตราการชนะ 40% อัตราการเสมอ 20% และอัตราการแพ้ 40% ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอลซีดประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับไบรตันแน่นอนครับ